ลดไขมัน บำรุงสายตา ด้วยผลไม้ชนิดนี้ค่ะ หลายคนนะคะ พี่ปลาบอกเลยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เมื่ออายุเรามากขึ้นเห็นไหมคะสายตาของเรานี่จะมีปัญหา หรือในกรณีคนในปัจจุบันที่ต้องทำงานจ้องหน้าคอมนานๆสายตาเป็นไงคะอาจจะล้ารู้สึกว่าปวดตา รู้สึกว่าอยากพักตา หรือว่าบางครั้งนะคะ เรารู้สึกเลยว่าในความเป็นอยู่ปัจจุบัน เราต้องทานอาหารที่เร่งรีบ ไขมันในเลือดพอไปเจาะแล้วก็สูง โอ้โห ซึ่งปัญหาจะตามมามากมาย เกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆมากมายเลย มาลดไขมันกันนะคะ ควบคุมอาหาร ทานผักผลไม้ที่ไม่ทำให้ไขมันของเราเพิ่ม พี่ปลามีคำตอบค่ะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ ตามพี่ปลามาเลยค่ะ อะโวคาโด พี่ปลาบอกเลยนะคะ อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่มีผิว ที่เรียกว่าขรุขระ เปลือกหนา มีสีเขียวเข้ม เมื่อสุกจัดจะเป็นสีม่วงหรือดำ เนื้ออะโวคาโดจะมีลักษณะเป็นครีมอ่อนนุ่ม มีรสชาติคล้ายเนยค่ะ โอ้โห หลายคนอาจจะไม่เคยทานนะคะ แต่พี่ปลาบอกว่ามันอร่อยค่ะ และสารอาหารของอะโวคาโดมีอะไรบ้าง อะโวคาโดมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพราะอุดมไปด้วยวิตามินและก็เกลือแร่ต่างๆ มีอะไรบ้างล่ะคะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยค่ะ วิตามินอี บำรุงผิวพรรณ ลดไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง บอกเลยนะคะ หลายคนไม่มีใครอยากแก่เร็วโดยเฉพาะผู้หญิง เพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอาหารที่บำรุงร่างกายของเราค่ะ โพแทสเซียม ลดความดันโลหิต โฟเลตก็ลดความดันโลหิต พี่ปลาบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลายคนที่มีความดันโลหิตสูง อันตรายมากเลยค่ะ ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่า ตัวเองจะมีโอกาสเกิดเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตได้อย่างไร ถ้าความดันโลหิตสูงมากๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรคะ เส้นโลหิตในสมองแตกตีบตัน จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเวลาไหนก็ได้ เพราะนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวัง อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพเดียวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ในเรื่องของอะโวคาโด มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยนะคะ นอกจากนี้ วิตามิน A ยังใช้เรียกว่าบำรุงสายตาของเราได้ค่ะ วิตามิน B ก็แก้อาการเหน็บชา วิตามิน C ป้องกันโรคหวัดบำรุงฟัน กรดไขมันดีชนิดไม่อิ่มตัว ซึ่งเป็นชนิดเดียวกันกับน้ำมันมะกอก ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและป้องกันโรคหัวใจได้ สารแคโรทีนอยด์พี่ปลาบอกเลยนะคะ สารแคโรทีนอยด์เนี่ยมีมากถึง 11 ชนิด โดยจะพบบริเวณเนื้อที่เป็นสีเขียวเข้มที่ติดกับใต้เปลือก โอ้โห พอเราฟังแล้วเราเห็นใช่ไหมคะว่าประโยชน์ของอะโวคาโดนี่มีมากมายจริงๆ คราวนี้เรามาดูเลยนะคะอะโวคาโด โอ้โห พี่ปลาคะอะโวคาโดหนูปอกไม่เป็นอะแล้วหนูจะทำอย่างไรล่ะคะ ที่สามารถปอกอะโวคาโดแล้วทำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และก็ทานง่ายด้วยค่ะ พี่ปลามีคำตอบให้นะคะ มาฟังพร้อมพี่ปลาเลยอะโวคาโด พี่ปลาบอกเลยนะคะว่าอะโวคาโดเราจะปอกอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด 1. ผ่าครึ่งค่ะ โดยใช้มีดกดตามยาวจนมีดติดเมล็ด แล้วดันมีดออกไปรอบๆ 2. ใช้มือบิดอะโวคาโดให้เนื้อหลุดออกจากกัน อ่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหม 3. ใช้มีดสับบนเมล็ดเบาๆให้มีดติดเมล็ด แล้วบิดมีดให้เมล็ดหลุดติดมีดออกมาค่ะ 4. ผ่าครึ่งเนื้ออะโวคาโดอีกครั้ง 5. ใช้มือดึงเปลือกอะโวคาโดออกมาแทนการใช้ช้อนขูด ทำได้ไหมคะ ไม่ยากเลยนะ พี่ปลาว่า แล้วสิ่งหนึ่งค่ะอะโวคาโดอร่อยค่ะ ถ้าใครทานเป็นจะรู้เลยว่ารสชาติของเขาอร่อยมาก พี่ปลาคะเก็บอะโวคาโดยังไงไม่ให้มันดำอ่ะพี่ปลามีวิธีค่ะ อะโวคาโดก็เหมือนผลไม้หลายๆชนิด ที่ถึงแม้จะเก็บไว้ในตู้เย็น ก็อาจจะทำให้สีของเนื้อเปลี่ยนไปเป็นสีน้ำตาล เพราะเนื้อผลไม้จะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันที่เกิดจากการประกอบที่อยู่ในอะโวคาโด ที่เรียกว่าฟีนอล เจอกับอากาศจะกลายเป็นสารประกอบที่มีชื่อว่าควิโนน เมื่อควิโนนจับตัวเป็นโพลิเมอร์ที่มีโมเลกุลใหญ่ขึ้น ก็จะเกิดเป็นเม็ดสีที่เรียกว่าเมลานินนั่นเองค่ะอะโวคาโด วิธีการเก็บอะโวคาโดไม่ให้เปลี่ยนเป็นสีคล้ำทำได้ดังนี้ 1. บีบมะนาวลงไปเคลือบบนเนื้ออะโวคาโดให้ทั่ว 2. นำไปใส่กล่องหรือถุงเก็บสุญญากาศแล้วแช่ตู้เย็น อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ข้อควรระวังในการทานอะโวคาโด อย่าทานเกินวันละ1ลูก เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานสูง อู้ทำไมล่ะพี่ปลา เอ้าจะอ้วนไงคะ พี่ปลาบอกได้เลยว่าหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เราต้องดูและต้องทราบว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราทานไปแล้วจะเกิดประโยชน์ แล้วจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นอย่างไร อีกครั้งที่พี่ปลาอยากจะเน้นและย้ำมากๆเลยนะคะว่าอะโวคาโดเนี่ยมีประโยชน์ในการลดไขมันที่ไม่ให้อุดตันเส้นเลือด เพราะฉะนั้นในภาวะปัจจุบันเนี่ยหลายคนมีภาวะไขมันในเลือดสูงมาก และสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่พี่ปลาเคยเล่าให้ฟังแล้ว บางคนนี่ตื่นขึ้นมานะคะ ปากเบี้ยวเลยค่ะ บางคนตื่นขึ้นมานี่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังในเรื่องราวนี้ให้มาก และที่สำคัญและสำคัญและสำคัญก็คือ เช็คสุขภาพประจำปี ตรวจสุขภาพประจำปีถามตัวเองค่ะ วันนี้คุณตรวจสุขภาพประจำปีหรือยัง สิ่งที่หลายคนถามพี่ปลามาว่าต้องตรวจอะไรบ้าง 1. เจาะหาน้ำตาลในเลือด อันนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ การเจาะหาน้ำตาลในเลือดเพื่อดูภาวะเบาหวาน เพราะหลายคนเมื่อเป็นเบาหวานนี่จะมีภาวะอื่นๆตามมาอีกมากมาย ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่ตามมานี่ทั้งความดันโลหิตสูง ทั้งหัวใจ ทั้งโรคไต แล้วก็ในโรคอื่นๆ เนื่องจากเบาหวานนี่จะทำให้หลอดเลือดแข็งตัว หัวใจทำงานหนักขึ้น การทำงานต่างๆ ก็ต้องเรียกว่าร่างกายต้องใช้พลังมากขึ้น เกิดการติดเชื้อก็โอกาสที่แผลจะลุกลามได้มาก เพราะนั้นต้องระมัดระวัง ควบคุมอาหารออกกำลังกายที่สำคัญมากๆ ก็คือตรวจเช็คสุขภาพประจำปี ตรวจเช็คสุขภาพบ่อยๆนะคะ อย่างที่พี่ปลาบอกเลย อะโวคาโดลดไขมันในเลือดได้ แต่เราต้องทานอาหารให้หลากหลายเพื่อให้เกิดประโยชน์กับร่างกาย สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเราทำนะคะ สุขภาพของเราจะดีมาก ลดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลได้มาก มีอะไรสงสัยเขียนคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ พี่ปลาจะมาตอบให้ อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลา เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชียร์พี่ปลานะคะ
กดไลค์ กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง
กดกระดิ่งกิ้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 ง ช่อง YouTube Healthy Fish
YouTube Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ